วัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนสันซอนคนสวยน่ารักชอบราคุณว่างนะคะกระดิกเช่นเคยเนาะกับช่องตั้งวงแชร์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ตั้งวงแชร์ของเราเนาะมากับสีผมแดงชาติของดิฉันเลยนะคะเพราะเราอยู่กับเรื่อง
ลางสังหรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตัว special แต่ว่าอาจเป็น
Special
teaser ก่อน
ถูกต้องเนาะเพราะว่า special จริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้ดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ถูกปะ
ใช่ที่ fan meeting first fan meeting นั่นเอง
ดังนั้นก่อนอื่นเลยเราประชาสัมพันธ์ข่าวเขาอีกครั้งหนึ่งบัตร fan meeting นี้เปิดจำหน่ายวันไหนคุณ
วันที่ 10 มีนาเวลา 10 โมงตรงค่ะที่ www.thaiticketmajor.com
ถูกต้อง ถูกต้องเรามาดูกันว่าเจ้า Special EP นี้จะเป็นยังไงโอ้ยตื่นเต้
อ่า
นเริ่มเลยไหมคุณ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มค่ะ ว้าย
เป็นไรอะ
อ้าว
TheSign First Fan Meeting Lost in the Jungle 6 เมษายนนี้ที่
อ่า
MCC Hall The Mall Lifestore Bangkapi จำหน่ายบัตรวันที่ 10 มีนาคม เวลา 10 โมง ที่ thaiticketmajor.com
สดใสกันเวอร์
อืม
บัตรราคา 5,500 บาท 4,500 บาท 3,000 บาท และ 1,500 บาท
จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวของ Special
แล้วเราได้เห็นแล้วว่าซีนส่วนใหญ่แล้วบ้านเนี่ยเป็นบ้านของคุณพญา อันนี้มีการแต่งเข้าบ้านแล้วไม่อยู่แล้วนะคอนโดอะไรนั่นน่ะคือปล่อยไปเลย
หรือเปล่า <laughs> นั่นสิ แล้วเราเห็นเหมือนมีน้องผู้หญิงที่ไปนอนร่วมเตียงกับเขาด้วย
ใช่ซึ่ง
ลูกเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย
น้องน่าจะเป็นพยานปากสำคัญในคดีไหมเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือเขาเจอน้องอ่ะดูเจอที่ทำงานหมายถึงว่าเขามีการพามาแล้วพูดคุยกัน
แล้วเหมือนคุณเขาเห็นเป็นลางสังหรณ์จากตัวน้องแล้วเกิดนิมิตหมายอะไรขึ้นมา
อ่า มันเหมือนว่าอ่ะเราอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างว่าคุณพี่ใหญ่เนี่ยกับคุณเข้มดูเหมือนจะโดนจับ
ถูกแล้วเหมือนเขาถูกบังคับให้ต้องต่อสู้กันเองอ่ะ
ไหม อ่ะซึ่งทีนี้ก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าตัวคุณพญากับคุณ
ทาน
น่าจะต้องร่วมมือกันไปช่วยเพื่อนบ้างละ
จากปกติที่เป็นฝ่ายทุกคนต้องช่วยเหลือตล่
ใช
อด
รอบนี้ดูเหมือนจะแบบเป็นฝ่ายไปช่วยแล้วและโดยปกติอย่างในเรื่องหลักเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคแหละพลังส่วนใหญ่ที่เข้ามาช่วยในคดีอ่ะมันคือพลังของฝั่งของคุณทาน แต่รอบเนี้ยใน
แล้วก็เป็นพลังของคุณพี่ชาย
ใช่แต่รอบเนี้ยเหมือนพลังมันค่อนข้างมาจากคุณพญาเลยอ่ะ
ใช่อีสานที่เขาหูปล่อยพลังอ่ะ
นั่นสิแต่ก็เลยต้องดูว่า
มันมายังไง
มันมายังไงและมันจะใช้เวลาในการเล่าเนี่ยเท่าไหร่
นั่นสิตัวความยาวของ Special EP อะคิดว่าน่าจะอยู่แบบชั่วโมงกว่าเลยถูกไหมที่คุณบอกวันนั้น
คิดว่าจากแบบ Timeline agenda ที่เขาให้ดูเนี่ยมันอยู่ที่มันชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ซึ่งน่าดูอ่ะ
หนังหนึ่งเรื่อง
<laughs> จริงจริง
เราก็เลยโอเค ถ้าสมมุติเขาเนี่ยปล่อยตัว
เออ
Special EP ให้ดูที่หมายถึงว่าเราสามารถทำ reaction ได้เราก็จะมาแนๆ
อ่า ถูก่ต้องแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรถือว่าครั้งนี้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ว่าทุกคนคะอย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋วรับชมพร้อมกัน
ตามรายละเอียดตอนท้ายคลิปที่เขามีการแจ้งไว้เลย
เอ อ ถูกต้องเนาะช่วยกันสนับสนุนงั้นพูดอีกนิดนึงเพิ่งได้ติดตามข่าวสารของตัวค่ายจริงๆจังๆและพบว่าเขาลงทุนกับ CG ไปแบบมหาศาลมากๆคุณ
นั่นสิมันถึงเป็นเหตุผลที่เราแค่รู้สึกว่าทุกคนอย่าลืมไปสนับสนุนนะคะ อย่างน้อยเขาก็จะได้เห็นว่าด้วยผลตอบรับด้วยกระแสตอบรับอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบมันคุ้มที่จะลงทุนว่ะและในอนาคตไม่ว่าจะเป็นของทางค่ายหรือของทางแบบ
อืม ใช่
production ไหนๆก็จะรู้สึกว่าโอเค การลงทุนในที่สุดอ่ะมันคุ้มค่าเด้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันมีเราคอย support อยู่เนาะก็ช่วยกัน support ละกันนะคะเป็นแรงใจแรงเชียร์เนาะนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เราสองคนและตั้งวงแชร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ แต่อย่าลืมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะใครที่ไปดูหรือกดบัตรได้อะไรอย่างเงี้ยมาอวดมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เนาะอ่ะถ้างั้นวันนี้เราสองคนขอบอกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ